ก็ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ถามว่าฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนตัวช่วยในการเขียนโปรแกรมครับ เป็นสิ่งที่เราเขียนขึ้นมาเองนะฟังก์ชันอะเป็นเหมือนตัวช่วยในการเขียนโปรแกรมแล้วก็แบบเหมือนลดความซับซ้อนของโปรแกรมลงอะก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ดีกว่า อย่างเช่นผมต้องการที่จะเอาตามตัวอย่างเขาเลยแล้วกัน สมมติเขาให้เขียนโปรแกรมที่แสดงแสดงดอกจันจำนวน ห้า บรรทัด บรรทัดละ ยี่สิบ ตัว โอเค เขียนโปรแกรมแสดงดอกจัน โอเค ก็จริงก็ลอกตามเขาเลยก็ได้นะ ก็อย่างอันนี้ เอาแค่ตรงนี้ โค้ดนี้เป็นการใช้ loop for วนตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบ เพราะฉะนั้นจะวนทั้งหมด ยี่สิบ รอบ โดยแต่ละรอบจะปริ้นดอกจัน เพราะฉะนั้น ไอโค้ดนี้ก็จะทำการปริ้นดอกจัน ยี่สิบ ตัว ตามนี้ แต่เขาบอกว่าเขาอยากได้จำนวน ห้า บรรทัด เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำการใช้ไอเนี่ยใช้ loop ทั้งหมด ห้า ครั้ง เพราะว่า หนึ่ง ครั้งอาจจะปริ้นจำนวน ยี่สิบ ตัว หนึ่ง บรรทัด หนึ่ง หนึ่ง loop จะทำการปริ้นแค่บรรทัดเดียว เพราะฉะนั้น ห้า loop ก็คือปริ้นห้าบรรทัด แต่ว่าเราจะต้องปริ้นเอา end line มาคั่นด้วยก็คือปริ้นเว้นบรรทัดมาคั่นด้วย ถ้าไม่ถ้าไม่เอามาคั่นเดี๋ยวมันจะรวมกันรวมกันกลายเป็นบรรทัดเดียว โอเค ลอง run ดู นี่ครับหนึ่งบรรทัดยี่สิบตัวห้า loop ห้าบรรทัด ก็ตามนี้ครับ ก็คือหลักๆของมันก็คือ สังเกตว่าถ้าเราจะปริ้นทั้งหมดห้าบรรทัดอะก็คือตอนนี้มันยังดูสั้นอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าสมมติว่าถ้าเราจะปริ้นสักสิบบรรทัดอะเราก็ต้องก๊อปไอ้โค้ดเนี้ยไปทั้งหมด สิบ ครั้งถูกไหมซึ่งมันจะกินพื้นที่ในการเขียนโปรแกรม แล้วก็บางทีเราเราอาจจะกลับมาดูโค้ดตัวเองแล้วเราก็จะอาจจะงงเองก็ได้ ก็คือ เราเลยมีตัวช่วยที่เขาเรียกว่าฟังก์ชันขึ้นมา ฟังก์ชันเป็นสิ่งที่ได้แบบเราเขียนขึ้นมาเอง เป็นตัวช่วยในการเขียน ก็ผมจะลองเอาฟังก์ชันมาประยุกต์ในการใช้ ใช้ในการเขียนโปรแกรมตามโจทย์นี้นะครับ เพื่อให้โค้ดมันดูสั้นลง ก็ไม่รู้ว่าจะสั้นลงจริงไหมนะ โอเค เริ่มเลย syntax ของของไอ้ฟังก์ชันก็คือตามนี้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียด return type return type คือ type ของค่าที่เราส่งกลับ ตอนนี้ผมให้เป็น void ไปก่อนหมายความว่ายังไม่ต้องส่งกลับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวค่อยไปอธิบายในส่วนหลักนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือฟังก์ชัน main ฟังก์ชัน main คือชื่อฟังก์ชันของเรา ชื่อฟังก์ชันก็คือ ชื่อที่เรากำหนดขึ้นมาเองอะให้เป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่น ผมอยากให้ชื่อว่า print แล้วกัน print อันนี้เขาให้ print ดอกจันก็คือ print ดอกจัน โอเค ส่วนต่อมาก็คือ parameter list หมายความว่าให้รับ parameter อะไรเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ก็คือเดี๋ยวไว้อธิบายในส่วนหลังนะครับ คือนี้เป็นแค่ฟังก์ชัน basic basic ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไร โอเค ตามที่ผมครอบไว้ อันนี้ก็คือเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแล้ว ฟังก์ชันของเราชื่อว่า print ดอกจัน แต่ว่าโค้ดภายในฟังก์ชันเรายังไม่มีอะไรอยู่ เราอยากทำให้ฟังก์ชันของเราอะเมื่อเราเลือกใช้ฟังก์ชันเนี้ย มันจะทำการปริ้นไอ้ดอกจันจำนวน ยี่สิบ ตัวหนึ่งบรรทัด โอเคนะครับ โอเค งั้นผมก็จะก๊อปโค้ดเข้าไปเลยโดยวางให้ตรงนี้ แล้วก็ลบส่วนนี้ออกให้หมด สังเกตนะครับว่าภายในฟังก์ชัน print ดอกจันเราอะมันจะทำการ print ดอกจันจำนวน ยี่สิบ ตัว ตาม loop for ที่เราตั้งไว้ เดี๋ยวจะลองรันดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค ไม่ error แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าฟังก์ชันของเราอ่ะ เราสร้างไว้เฉยๆ เรายังไม่มีการเรียกใช้ การจะเรียกใช้ฟังก์ชันอ่ะ เราจะต้องเรียกใช้ฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นในฟังก์ชัน main ของเราเท่านั้น ฟังก์ชัน main คือฟังก์ชันหลัก ถ้าเราไม่เขียนอะไรในฟังก์ชัน main มันก็จะไม่แสดงค่าอะไรเลย โอเค เรียกใช้ยังไง คือเราเขียนฟังก์ชัน print ดอกจันไปแล้ว เราสร้าง เราทำคำสั่งภายในฟังก์ชัน print ดอกจันไปแล้ว เหลือแค่เราเรียกใช้ การเรียกใช้ก็คือ เราจะใช้เรียกใช้โดยใช้ชื่อฟังก์ชัน ตามด้วยวงเล็บตามนี้ครับ ชื่อฟังก์ชันก็คือ print ดอกจัน ตามด้วยวงเล็บ เดี๋ยวจะลองรันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค เห็นป่ะ เราเรียกใช้ฟังก์ชัน print ดอกจันหนึ่งครั้ง ก็คือหนึ่งบรรทัด มันจะทำการ print ดอกจันจำนวน ยี่สิบ ตัว ตาม ตามไอ้ที่เราได้เขียนไว้อะแล้วก็โจทย์สั่งว่าให้ปริ้นจำนวน ห้า บรรทัด ก็ไม่มีอะไรครับ เราก็วางลงไปเลย ห้า บรรทัด ก็คือหนึ่งฟังเรียกใช้ฟังก์ชัน หนึ่ง ครั้ง จะปริ้น ยี่สิบ ตัว หนึ่ง บรรทัด เรียกใช้ ห้า ครั้งก็คือปริ้น ยี่สิบ ตัว ห้า บรรทัด อ่ะลองรันดู เกิดอะไรขึ้น อ่า เหมือนกับไอ้ที่เราเขียนไว้ตอนแรกเลย ถูกไหมครับ แต่ว่ามันลด ลดระยะเวลาเขาเรียกอะไร ลด ลดจำนวนบรรทัดให้สั้นลง แล้วก็ลดความซับซ้อนได้เพิ่ม ลด ลดความซับซ้อนได้มากขึ้นไปอีก แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราต้องการปริ้นจำนวนร้อยบรรทัด แล้วก็แค่ว่าก๊อปวางโค้ดร้อยบรรทัด หรือว่าจะใช้ loop for หรือว่า loop อะไรช่วยก็ได้ ก็คือฟังก์ชันมันจะช่วยลดการทำงานของโปรแกรมให้เราของเราให้สั้นลง อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์หลักของไอ้ฟังก์ชันนะครับ โอเค